อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้ผมและคุณกะรีมบุญมาเลิศนะครับเดินทางมาด่านกักตัวที่สะเดานะฮะจังหวัดสงขลา
ใช่เรียกว่าด่านนอกที่นี่ด่านนอกด่านนอกครับก็ครั้งที่แล้วที่มาที่มาที่ที่นักศึกษาแพทย์ของสมาคมจันเซี่ยว
นอกนะฮะ ซึ่งก็ ครับผม
ร่วมกับสมาคมจันเซี่ยวมามามาตรวจตรวจตรวจ
หมายความว่าหลังลูกกรงเหล็กนี่ก็จะมีบรรดาพี่น้อง
ชั้นบน
โรฮิงญาอยู่ด้านบน
เท่าไหร่นะสองสองร้อย
สองร้อยสี่สิบสี่ ชีวิตด้วยกัน ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะฮะก็จะมีในส่วนของด้านบรรดาพี่น้อง ที่จะลงมาเนี่ยเรามาเยี่ยมก็เป็นตัวแทน
รับ
นะเราไม่สามารถที่ขึ้นไปได้ทั้งหมด
ตัวแทนรับรับรับสิ่งของ
สิ่งของที่มอบให้ตรงนี้นะฮะ
สิ่งของสำหรับที่จะมาให้แล้วก็น่าจะมีสัมภาษณ์สักเล็กน้อย
ครับก็ได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่เรามาสองครั้งนะวันนั้นมาได้รับการต้อนรับดีไหมฮะ
ดีครับดีครับแต่ว่าคือเป็นเป็นเขาเรียกเป็นกฎของทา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 งตมอยู่แล้วว่าห้ามห้ามห้ามถ่ายทำ
อืม
อ่าข้างบนแต่ว่าสามารถ เรียกพี่น้องลงมาได้
ครับอย่างอย่างตอนเนี้ยเจ้าเจ้าหน้าที่เองก็ได้ให้การดูแลคือหมายถึงพี่น้อง
แต่ไม่เยอะ คือให้ความร่วมมือเรา ก็ต้องขอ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 บคุณด้วยว่าให้ความร่วมมือที่อย่างดี
ครับ อ่าอย่างอย่างเนี้ยนะอย่างอย่างเนี้ยเนี่ยพอเข้ามาด้านในเนี่ยนะครับพี่น้องก็จะเห็นในส่วนของทีมงานคือโดยมีบรรณเซของเรา บรรณเซที่ที่ได้มีการประสานงานกันตลอดเวลาในขณะนี้นะฮะ ครับผม ครับผม นะฮะก็เป็นในส่วนของด้านอ่านะฮะตอนนี้เราเจอในส่วนของพี่น้องชาวโรฮิงญาแล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ อ่าเชคนูรุอิสลาม ก็ พี่น้องชาวโรฮิงญาเรามาแล้วนะซึ่งวันนี้เนี่ยลงมา เดี๋ยวก็จะมีในส่วนของล่ามนะฮะของเรานะครับนั่นคือ เชคนูรุลอิสลามก็จะมีในส่วนการพูดนะฮะให้ได้ทราบกันว่า ในส่วนตรงนี้นะครับนะพี่น้องชาวโรฮิงญาของเรานั้นมีการเป็นอยู่ที่สบายอย่างไรครับนะฮะอ่ะนะ อ่ะนะเนี่ยเนี่ยคือโรฮิงญานะฮะ ครับ อยากจะถามว่าวันนี้เนี่ยทีมงานทีมมุสลิมนั้นมาเยี่ยมที่นี่นะครับแล้วก็อยากจะถามว่ามีความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างครับต้องการอะไรครับ
আর টিভি মুসলিম তো নাই না তোমারে সাইজ আইসা দেব তোমার তো কি খবর লাইছে কি লাগে।
আর মানে দুঃখিত মানুষ, মজলুম মানুষ, জুলুম খাইয়ের কাছে আইছি, মুসলমানের কাছে আছে আর অস্ত্র লইতে আইছি, মানে আল্লাহর বাস্তে আর কাছে মুসাদা করিবা, মুসাদা সাইদির।
เขาอยู่ที่นู่นลำบาก แล้วก็หนีมาอาศัยอยู่พวกมุสลิมไทยต้องช่วยเหลือกันเขา
อืม อืม
อยากได้ช่วยเหลือต้องกันช่วยเหลืออย่างเดียว
อืม ช่วยเหลือวันนี้นะฮะครับผมคือวันนี้เนี่ยเราเราเอาในส่วนของด้านสิ่งของต่างๆเนี่ยนะฮะมาช่วยเหลือในขณะนี้นะฮะโดยทางทีวีมุสลิมที่มีพี่น้องได้บริจาคกันเข้ามา
ครับ ครับ এই মানুষ সকল ব্যাগ লিল্লা দিয়ে দেরি লিল্লা দিবা এটা তনলাই বালুস মাল কল আরা বানি দি।
আলহামদুলিল্লাহ, আল্লাহর তাআলা বেশি শুকরিয়া। অনারা আছে আরারে সদি আনার দাসে লাখ লাখ শুকরিয়া, আল্লাহর কাছে শুকরিয়া করি বলে মুসলমান ভাই এন্দর মানে আল্লাহ হামেশা আরারে মদত করি বললা, তারারে দাসে দিল তওয়াজ্জু করি বললা, দোয়া করি বলো। আর হামেশা আল্লাহর কাছে আরা দোয়া করাতে আছি তার আল্লাহ হাজ করি থাইল্যান্ডের মুসলমান আল্লাহ।
เขาบอกว่า เราต้องขอบคุณมากๆเพราะว่ามาช่วยเหลืออย่างนี้แล้วก็เขาดุอาให้ ที่ช่วยเหลือต่อไปอย่างนี้เนี่ยเขาก็เขาดุอาให้ทุกตัวมุสลิมประเทศไทยมุสลิมทุกคนเลย
ด้านบนอยู่กันเยอะไหม และมีความลำบากไหมเวลาละหมาดทำอย่างไร อาบน้ำอย่างไรห้องน้ำ
มีพอไหม
มีพอไหม
উয়ারের মানুষ বোধ আছে না, উয়ারের মানুষ বেশি আছে না,
দুইশো ষাট জন
হ্যাঁ তো খাইবার লাম খাইবার দাবার লাই জুত আছে না, শুবার লাই খাই কেন টাটি বাড়ি জুত আছে তো।
চারটি যদি নাই চারটি কুলা
হুম
মানে কুলো হলে আর মুসলমানের তুলনাতে একজনের দেখি না পারবো, মানে পায়খানাতে একজন বলে আর দশজনে দেখে আন্দাজে ইসলামের খেলাফ হিয়ান একটা ইয়ান চাই। আর বেশি গরম ওর মানুষ টাইট।
ข้างบนมีคนสองร้อยกว่าแต่ว่าอยู่ไม่ลำบากแต่ห้องน้ำไม่สะดวกไม่มีประตูไม่มีอะไรอยู่แบบนี้เขาจะต้องต้องการตรงนี้
อืม อืม
เราอยู่แบบเราอยู่แบบรวมอยู่แบบรวมแบบไม่มีไม่ไม่ไม่มีไม่มีประตูไม่มีอะไร
อิสลามแบบนี้มันไม่ ประตูไม่มีห้องน้ำอย่างนี้เลยที่ในโรงพักก็แบบนี้แหละ
เวลาละหมาดละหมาดได้
ละหมาดได้
แต่ห้องน้ำนี่
อยู่ได้เออแต่ว่าร้อนเขาบอกร้อน ข้างบน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางเราจะประสานงานในเรื่องตรงนี้เพื่อให้การช่วยเหลือในเรื่องความสะดวกเหล่านี้ต่อไปอินชาอัลลอฮ์นะขอให้ให้อดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้บรรดาผู้ศรัทธาทุกคนนั้นได้มีการขอดุอา โดยตลอดเวลาครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะและอัลลอฮ์จะให้ความสำเร็จ
তোরা এই লাই বুদ্ধি আল্লাহর কাছে দোয়া করি তো তোরা তারা কোশিশ করে চাইব এই বেকান আল্লাহ ইজ্জত যাতে তাই তারি বললাই বিয়া কোশিশ করে দিব, তো আল্লাহর কাছে কিন্তু দোয়া করছেครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณในโอกาสนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับอัลฮัมดุลิลละครับทีวีมุสลิมนั้นก็ได้เดินทางมาตรงนี้ครับด่าน กักตัวผู้ต้องผู้ต้องกักตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาหรือสะดาวครับณตรงนี้เนี่ยพี่น้องครับเรามอบของที่จำเป็นที่ใช้ได้จริง
เข้าเมือง สงขลาครับ ครับผม
อย่างเช่นหมอน
หมอนมุ้งที่นอนเขาเรียกว่าที่นอนหมอนมุ้ง
ครับผม
หมอนมุ้งแล้วก็มีเครื่องใช้ต่างๆ
เพื่อใช้ ครับก็ได้ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกกับตรงนี้เนี่ยบางนาเซ นะครับแล้วก็ได้การดูแลจากดาบตำรวจชัยกิจคีรีรักษ์นะฮะ ผบ.หมู่ ตม.สงขลาตรงนี้ นะแล้วก็ได้ บอกว่าปัญหาในส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของเรื่องของห้องน้ำ นะฮะตรงนี้แล้วก็ในเรื่องของอากาศร้อนพรุ่งนี้จะมีการประชุมกันนะฮะ
แม้ที่ว่ามี
นะเพื่อที่ไม่การขยายขยายต่อไป
ที่ว่ามีห้องน้ำแล้วก็ประตูไม่มี
คือตรงนี้เนี่ยก็
แล้วอากาศร้อนอบอ้าว
ฮะพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมแล้วก็ทางทางเจ้าหน้าที่ก็รับปากตรงนี้ในโอกาสต่อไปนะครับนี่คือการทำงานของเรานะครับเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องชาวโรฮิงญานะเพื่อได้ให้เกิดความสบายในส่วนตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของด้าน
ครับได้ครับ
ตรวจคนเข้าเมืองตรงนี้
ครับ
มีอะไรจะฝากกับพี่น้องนะครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่ทางทีมงานทีวีมุสลิมได้มาเยี่ยมพี่น้องในวันนี้แล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะฮะของที่เราต้องการอยู่ตอนนี้คือพวกหมอนมุ้งเหมือนกับเราให้ที่ทางทีวีมุสลิมได้รู้ปัญหา
อัลฮัมดุลิลละ อัลฮัมดุลิลละ
ที่ว่าขาดอยู่เพราะว่าบางคนก็รู้คิดในเรื่องอาหารการกินอ่ะนะ
อ่าอ่า
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ฮะทางที่นี่ที่ทางมุสลิมเขาเข้าใจปัญหา
อัลฮัมดุลิลละ
ได้เอาของที่ทางนี้ต้องการพอดี
ก็ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมบริจาคกันเข้ามาด้วย
ครับขอบคุณพี่น้องฮะอินชาอัลลอฮ์ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมบริจาคช่วยเหลือพี่น้องโรฮิงญาเรานะครับ ครับที่อัลลอฮ์บอกว่ามุมินคือพี่น้องกันครับนี่ครับส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บทุกส่วนก็ต้องเจ็บอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
แล้วก็ ครับผม ครับผมครับ
ผมเห็นแล้วครับวันนี้ที่ทางทีมงานเรามาช่วยกันวันนี้ครับ
ครับลำพังทีวีมุสลิมเองก็ถ้าไม่ได้คนประสานงานดีๆหรือเจ้าหน้าที่วันนี้ที่นี่นะฮะ
ครับ
ที่ช่วยประสานงานที่อย่างดีเยี่ยมเราคงจะไม่มีความสามารถอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
นี่ก็เป็นประธานชุมชนอยู่ฮะที่นี่ดูแลเรื่องอาหารอยู่ที่นี่
อ๋อ โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ครับขอบคุณชื่ออะไรฮะเนี่ย ฮาบิบ หมู่เกมอัลฮัมดุลิลละห์ครับนะฮะก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนนะทั้งอาสาสมัครนี่คือผู้ศรัทธาที่ย่อมไม่ทิ้งกันสำหรับผู้ศรัทธาความดียังคงอยู่อย่างสโลแกน ของกลุ่ม
กลุ่ม
ช่วยเหลือชาวโรฮิงญาใช่ไหมความดียังคงอยู่
ครับผม ครับผมความดีครั้งยังอยู่ครับ
ยังคงอยู่นะตรงนี้ครับต้องกล่าวจากลาไปก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปดูในจุดต่างๆณสถานที่ย่านสงขลาตรงนี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์